สวัสดีครับวิซาแมนครับ วันนี้มาเดี๋ยวนั่งคุยเรื่องออกแบบกันนะครับ ว่าผมมีแนวคิดออกแบบระบบยังไงในงานตำนานสงครามปราบฮ่อปีที่ 14 นะครับ เป็นการแสดง Live and Sound นะครับ ถ้าดูระยะ จากภาพจริงนะครับ จะ เคยดูในคลิปนะครับ มันก็จะมีระยะความลึกนี่ประมาณ 80 เมตรนะครับ จากหน้าลำโพงไปประมาณ 80 เมตร แล้วก็ตอนนี้ ฉากการแสดงนะครับ ถูกบังคับด้วย ฉากการแสดงเนี่ยระยะซ้ายขวาประมาณ 60 เมตร ที่ผมเช็คจริงๆนะครับ เพราะนั้นแนวคิดคืออะไรนะครับ แนวคิดก็คือถ้าเราออกแบบระบบในระบบสเตอริโอนะครับ จากทฤษฎีที่เคยเรียนกันนะครับ สำหรับท่านที่เคยเรียนอาจจะเข้าใจดีเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็คือ เรามองมุม แนวนอนก่อนก็คือ forward aspect ratio อัตราการกระจายไปด้านหน้านะครับว่า ของพื้นที่นี่เท่าไหร่ แล้วสมมุติว่าเรามีลำโพงชุดเดียวเนี่ย เราจะ ทำมุมครอบคลุม ในมุมแนวนอนเนี่ย ต้องใช้ลำโพงมุมกระจายเสียงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ชีวิตจริงมันไม่มีทางที่จะใช้ลำโพง ชุดเดียวได้ใช่ไหมครับ มันต้องใช้ 2 ชุด หรือหลายชุดใช่ไหมครับ เพื่อที่จะครอบคลุม เพราะนั้นเรามองที่ forward aspect ratio นั้นผมทำไงผมแบ่งอัตราส่วนพื้นที่ตามทฤษฎีนี้ก็คือ ถ้าดูในทฤษฎีช่องนี้นะครับ นี่ ดูในช่องนี้นะครับ มันก็คือ เราหา forward aspect ratio ของพื้นที่ก่อนนะครับว่าเท่าไหร่แล้ว คำนวณว่าลำโพงควรจะใช้มุมเท่าไหร่ดี นะครับ ตอนนี้ forward aspect ratio ของพื้นที่นะครับ มันก็คือลึกหารกว้างใช่ไหมครับ ตอนนี้มันลึกเข้าไปนะครับ 80 เมตร แล้วก็กว้าง 60 เพราะนั้น นะครับ แบ่งอัตราส่วนพื้นที่นะครับ เป็นซ้ายและขวาง่ายๆ ก็คือแบ่งนี้ เพราะนั้นความลึกนี้จะเป็น ความลึกนี้ก็จะเป็น 80 เหมือนเดิม 80 ส่วนความกว้างนี้จะเป็น 30 นะครับ เพราะแบ่งครึ่ง เพราะนั้น forward aspect ratio ของพื้นที่นะครับ ข้างหนึ่งก็คือ 80 หาร 30 ได้เท่าไหร่ครับ 80 หาร 30 2.66 ใช่ไหมครับ ลึกหารกว้าง แล้วหามุม cover angle นะครับ ว่าควรจะใช้มุมลำโพงนี่ cover angle เท่าไหร่ให้มันใกล้เคียง forward aspect ratio ของพื้นที่ มากที่สุดก็คือ 2 คูณ arc sin 1 ส่วน FAR นะครับ ก็เอา 1 หาร FAR นะครับ 1 หาร 2.66 1 หาร 2.66 ได้ 0.37 ใช่ไหมครับ แล้วก็ arc sin 0.37 ครับ arc sin เอา Google คำนวณก็ได้นะครับ 0.37 นี่เป็นดีกรีก็ประมาณ นี่ตรงนี้นะครับ 21.71 คูณ 2 ครับ 21.71 คูณ 2 ครับ ก็ได้ 43 เพราะฉะนั้นใช้ลำโพงอะไรก็ตามที่มีมุม 43 ขึ้นไป ซึ่ง มุมลำโพงแค่ 90 ก็เกินพื้นที่แล้ว หรือ ยิ่งกว้างกว่านั้นยิ่งดี เพราะนั้นใช้อะไร มุมลำโพงอะไรก็ได้ที่เกิน 43 แนวคิดเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้น ทีนี้ดูมุม แนวนอนนะครับ ผมออกแบบเป็น line array นะครับ เพราะว่าต้องการ ใช้ความดังที่มากนะครับ เดี๋ยวผมปิด ตัวซับวูเฟอร์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำตัว นี่นะครับ ตัว Spey Angle ของ Line Array นะครับ มันมี J curve Spiral curve Arc curve ใช่ไหมครับ Arc curve ก็เหมาะกับงานอัฒจันทร์ ส่วนงานที่เป็นพื้นที่ราบเรียบก็จะมีตัว J curve กับ Spiral curve นะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่จะเฉลี่ยความดังให้ทุกๆความถี่นี่ออกมาในทุกพื้นที่ให้ตรงกันมากที่สุดเพราะฉะนั้น Spiral curve เหมาะมากเพราะงานนี้ซีเรียสเรื่องเนื้อเสียงที่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ต้องได้ยินประมาณเดียวกัน ความดังประมาณเดียวกัน ความถี่ เสียงใดก็ตามที่มันออกมาจากลำโพงมันต้องได้ยินประมาณเดียวกันทุกๆจุดที่ยืนฟังเพราะนั้น ตัว Spiral curve เหมาะมากเพราะนั้น ก็เลยต้องเลือกเป็น spiral curve นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้เรื่องความสูงล่ะครับนี่ความสูงใช่ไหม ความสูงเนี่ยเราคำนวณง่ายๆนะครับ จาก ตอนนี้ 80 เมตร ถ้านับช่องนะช่องละ 10 เมตร 3 4 5 6 7 8 3 80 เมตรอยู่ประมาณนี้ นี่สามเหลี่ยมนี่ เราคำนวณ ตาม ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์คำนวณครับ เราคำนวณตามตรีโกณมิติง่ายๆได้จำนวนบล็อกก็มา มุมหารด้วยจำนวนบล็อกนะครับมุม A ลบ B นะครับ มุม A ลบ B หารด้วยจำนวนบล็อกนะครับ ที่ท่านเคยเรียนนะครับ แล้วก็แต่ถ้ามีซอฟต์แวร์คำนวณนี่มันง่ายเราก็ดู เส้นนะครับ เส้นในแนว center line นะครับ ของตู้ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นตัวเป็น guideline ให้เราว่าตู้ลำโพงเราจะต้องการ cover ที่พื้นที่ตรงไหนบ้าง เห็นไหมครับ ผมก็จะออกแบบ ให้มุมลำโพงนี้ cover ส่วนความสูงนะครับ เราก็ต้องลองยกขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเรื่องของ ข้อจำกัดของโครงสร้าง นะครับ ส่วนงานนี้มันมี ข้อจำกัดของโครงสร้างอยู่ประมาณ 9 เมตรนะครับ ตั้งเกินทัดเกินนั้นไม่ได้ เห็นด้านหลังนี่ไหมครับ เห็นด้านหลังนี่ไหม ทัดประมาณ 9 เมตรนะครับ เพราะนั้นตั้งเกินนี้ไม่ได้มันลำบากเกินนี้มันต้องใช้รถเครนมันเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเพราะนั้นก็เอาประมาณ 9 เมตรนะครับ ก็แล้วก็ทำมุม แต่ว่าทำไมอีก 3-4 ใบบนเนี่ยผมไม่เอา cover ลง เห็นไหมครับ เห็นไหมแทบจะเป็นตรงๆเลย เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีลายซ้อนครับ ยิ่งเราบิดหนีโค้งเท่าไหร่ 3 dB ที่ได้อัตโนมัติจากการรวมกันไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นเนี่ยมันจะ ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเรียงเป็นลายให้มากที่สุดเพื่อจะเข้าสู่ทฤษฎีลายซ้อนให้ได้ เพราะฉะนั้น ในระยะไกลๆเนี่ยผมพยายามเรียงตรงเลย เพราะว่าต้องการที่จะบูตความถี่ให้มัน ครอบคลุมไกลๆนะครับ ในย่าน สำคัญมากในย่านเสียงแหลมที่มัน สูญเสียได้ง่าย เกิด air absorption ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเผื่อไว้ เพราะว่าภาคอีสานนี่เป็นอากาศร้อนแห้งหรือเย็นแห้ง คำว่าร้อนแห้งหรือเย็นแห้งนี่คือมวลอากาศที่มัน ไม่มีปริมาณไอน้ำเพราะมวลอากาศไม่มีปริมาณไอน้ำเนี่ย มันส่งผลทำให้เกิดการสูญเสียจากการ สั่นสะท้านนี่แหละ นะครับเพราะว่าไอน้ำมันน้อย นะครับหรือเรียกว่า air absorption นี่แหละ ของการสั่นสะท้านของมวลโมเลกุลอากาศมวลโมเลกุลอากาศคือปริมาณไอน้ำในอากาศ ใช่ไหมครับดังนั้นก็เผื่อ air absorption ไปเลยนะครับ สามสี่ใบบนก็เรียงเป็นลายไปเลยเห็น ถ้าดันเดี๋ยวผมจะมีคลิปอธิบายเรื่องระบบเสียงอยู่นะครับ เพราะนั้นนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลอง simulation ดูนะครับ วิธีดูเราก็ดู เป็น broadband นะครับ นี่ ว่าเกิดครอบคลุมตรงไหน ไหมดังกี่เดซิเบลนะครับ สีเหลืองนี่ก็ประมาณเกือบ110 เดซิเบล หาก noise floor ออกก็เหลือๆแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับและนี่คือจำนวนลำโพงถูกนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนรู้ แล้วก็อยู่ในย่าน300 ถึง 3,000 เฮิรตซ์ที่เป็นย่านเสียงพูด vocal range ที่มีการใช้ไมโครโฟนพูดต่างๆ ว่าจะได้ยินทั่วไหมทั่วแล้วนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์นะครับ ซับวูเฟอร์เนี่ย ถ้าเป็นย่านซับวูเฟอร์ก็คือ 30 ถึง ประมาณ 120 เฮิรตซ์เนี่ยเห็นไหมครับ ระยะไกลเนี่ย โซนไกลๆเนี่ยมันไม่ได้ยิน ย่านความถี่ต่ำเลย เพราะนั้นผมก็เลยต้องลองเติม ground sub ดูก่อนว่า อัตราส่วนที่เกิดขึ้นระหว่าง top ต่อ sub นี่ มันดีขึ้นไหม ทีนี้ในการที่จะเติม ground sub นะครับ มันมีแนวคิดอยู่ว่า ถ้าท่านที่เคยเรียนนะครับ ถ้างานนะครับที่มันหน้างานกว้างแบบนี้นะนี่กว้าง กว้างนี้ การวางซับวูเฟอร์ต้องบังคับทิศทางด้วย เพราะว่าลำโพงที่เป็นย่านเสียงสูงมันมีการบังคับ ทิศทางอยู่ในตัวแล้ว อย่างเช่นการใช้ปรับ driver ต่างๆ การบังคับทิศทางก็จะได้ความดังเพิ่มด้วยนะครับ เพราะนั้นซับวูเฟอร์เหมือนกันเราบังคับทิศทางเราก็จะได้ความดังเพิ่ม อัตโนมัติด้วย นะครับ เพราะนั้น ผมก็ลองวาง ground sub ดู เพราะนั้นหน้างานที่กว้างนะครับ อะไรที่เหมาะ ก็มีgarden sub กับ invert stack นะครับ end-fire คงไม่ได้เหมาะเท่าไหร่สำหรับ ground sub นะครับผมก็ลองวางเป็น invert stack 3 ต่อ 1นะครับดูนะครับ แล้วก็ ผมปิด line array ไปนะครับ ให้ดูตรงนี้เห็นไหมครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความดังที่แถบสีแดงก็ประมาณ 110ต่ำๆก็คือ 110เพราะฉะนั้นมีความดังที่ประมาณแถบสีฟ้าเนี่ยประมาณ 110 เดซิเบล เพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาได้ยินทั่วแน่ๆแต่ชีวิตจริงนะครับ ตรงข้างหลังเนี่ยยังไม่ได้ยิน เห็นไหมครับ พอยังไม่ได้ยินผมก็ทำไง ผมต้องเพิ่ม floor sub เพื่อลดอัตราส่วนที่เกิดนี้นะครับ เดี๋ยวรวมระหว่าง line array นี้พอรวม line array เข้าไป ในย่าน นี่นะครับพอรวม line array เข้าไปนะครับในย่านความ ถี่ต่ำนะครับที่เกิดขึ้นตรงระยะไกลที่มีอัตราส่วนระหว่าง top ต่อ sub เนี่ยยังไม่มีความดังมากเพียงพอเห็นไหมครับเพราะนั้นผมต้องทำ floor sub นี้ไอการทำ floor sub หรือ sub แขวนเนี่ย วิธีการที่จะครอบคลุมระยะไกลมันคืออะไรครับสำหรับท่านที่เคยเรียนมันคือการวางแบบ end-fire sub cardioid เพื่อที่จะทำให้รัศมีกลายเป็น super cardioid เพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวที่จะ ให้ซับวูเฟอร์ดังไปที่ไกลๆได้ ต้องทำรัศมีเป็น super cardioid ก็คือวางเป็น end-fire นะครับ มันมีแนวคิดจับอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยต้องใส่ ตัว floor sub เข้าไป ตรงแถบสีเขียวๆนี่คือ110 dB ขึ้นไปแล้ว เกือบเกือบ 120 เห็นไหมครับ อันก็จะถ้ามี floor sub นี่ก็จะทั่วมากขึ้น ส่วน floor sub ก็จะทำ gain ทำนู่นทำนี่ได้อีกนะครับ เนี่ยลองเพิ่ม gain floor sub นี่80ถึง90ถึง110 สีแดงคือ 110 เดซิเบล ส่วนสีส้มๆก็ประมาณเกือบ110 110หัก noise floor ประมาณ 30 เหลือ 90 เห็นไหมครับ เป็นไปตามทฤษฎีเป็นไปตามการคำนวณ เห็นไหมครับ แล้วก็ ดูเรื่องของ vocal length ครับ ส่วน vocal length เนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับให้ดูตรงกลางตรงกลางเนี่ย vocal length มันบางๆ เพราะว่ามันจะมีพิธีการนู่นนี่นั่นนั้นเติม front fill ง่ายๆสัก ตามค่า forward x ratio นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ สองใบ จบ สองใบลองวางมุม cover angle นะครับ ถ้าดูเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูพายดูระบบเสียงนะครับ แล้วก็ อัปเดตดู vocal length เห็นไหมครับ สีส้มๆนี่ก็จะออกเกือบเกือบ110เดซิเบลหัก noise floor หัก noise floor ไว้ก็เหลือประมาณ 80 กว่า 90 เป็นไปตามทฤษฎีและนั่นเสียงดีแน่นอนงานนี้ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเป็นไปตามทฤษฎี ทั้งความสูง ทั้งมุม cover angle ทั้งการวางซับวูเฟอร์ทั้งการทำ floor sub แบบ end-fire กับทั้งการวาง front fill ทุกอย่างตรงทฤษฎีเป๊ะ นะครับ เพราะฉะนั้นการันตีเลยได้เลยว่าเสียงดีแน่นอนเห็นไหมครับ นี่คือวิธีคิดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจวิสาแบบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ